ครับสวัสดีเช้านี้ที่โคกหนองนานะครับวันนี้ก็ มาถึงแล้วนะครับ ก็เลยลงคลิปไว้นะครับผมนี่เถียงนาน้อยเรานะครับ นี่คือเถียงนาน้อยเรา สวัสดีครับสวัสดีทุกคน <laughs> นะครับตอนนี้เราก็ มาดูบ้านน้อยเรานะครับผม นะครับจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปรีวิวนะครับรีวิว
โอ้ยพออ่ะ
รีวิวเถียงนาน้อยเรา
มามาทดลองนั่งก่อน
เป็นไงครับนายช่างใหญ่เราครับ
เราสอบถามได้นะคะโอเค
ฟันอยู่นะ
ฮัลโหล
อ้าวสวัสดีครับลุง
มาเร็วๆมาเร็วๆโอ้โห
นี่ครับช่างชำนาญงานนะครับจะใส่กรครับ ใส่ยากกว่าลุง
โอ้ย มา
นะครับรีวิวรีวิว
โอ้ย
เถียงนาน้อยนะครับ
เรียกคนบ้านสวยเด้อลงเฟซดิ
เราดูบรรยากาศนะครับเราดูบรรยากาศ อันนี้คือด้านหลังนะครับด้านหลัง เราอยู่ชั้นสองแล้วครับตอนนี้นะครับ
ดังมากเลยเนี่ยใส่ผ้าก็ดัง นึกว่าใส่นั้นแล้วมันจะทำให้เสียงเบาไหม
มันก็เบาไป
แต่มันสวยนะ
ครับทาโร่ครับทาโร่เข้ามาสำรวจครับทาโร่ขึ้นมาสำรวจแล้ว
มันก็เบาก็ใส่ติดติดฟ้า ติดสี่แผ่น
โอ้ยทาโร่ไม่ไกลเลยเว้ยทาโร่อ่ะอยากเยียวว่านหน่อยว่ะ
นี่ครับทาโร่
บ้าน
อ่าเดี๋ยวเราเดินไปดู
บ้านห้อง บ้านบ้านก่อนเลย
อ่าที่เขาจะทำถนนนะครับ ที่เขาจะทำถนนกัน ด้านหน้าแปลงใหญ่แปลงใหญ่รู้สึกว่าแปลงใหญ่นี้ไม่ต้องทำไม่ไม่ไม่ต้องย้ายเสานะครับเดี๋ยวต้องไปดูแปลงแปลงสวนไผ่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมอัดคลิปวิดีโอสั้นๆให้ดูนะครับว่า เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างฝนตกครับฝนตกโอ้โหน้ำเยอะมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นเสาเหล็กนะครับตัวนี้จะไว้มาต่อลงรถนะครับผมก็จะมาต่อลงรถอ่าออกมาจากตรง นั้นนะครับ หน้าต่างตรงฝั่งนี้มาเป็นที่จอดรถนะครับ แจนะครับผม เอาแงเอาแงครับ เดี๋ยวเราถ่ายคลิปวิดีโอกัน นะครับไปดูสวนไผ่กันว่าเราจะออกไกลขนาดไหนนะครับ ไป ดูกัน บรรยากาศของเรานะครับต้นไม้เราที่ด้านหน้า อ่าถนนถนนทำเสร็จแล้วมันยังจะมีคลองลอยอีกนะครับมันจะมีคลองลอยมาอีกรอบนึงนะครับคลองลอย นะครับมันจะมีคลองลอยน้ำมาเลยนะครับ โอเคทาโร่ไม่มานะครับทาโร่น้องแกเรียกทาโร่ด้วย ไปเลยมานี่นี่ทาโร่เมื่อวานครั้งที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วโดนเขาลุมนะครับไปเอาที่คล้องคอน้องมาคล้องคอใส่อยู่ในรถลูก ทาโร่พ่อบอกให้มานี่ไง ให้เร็วเลย มาหาพ่อ เดี๋ยวพ่อพูดอะไรมา เร็วๆเลย นะครับทาโร่ ตัวนี้ร้ายครับ เพราะหมาแถวนี้เยอะครับผมวันนั้นโดนลุมนะครับโดนลุม เดี๋ยวให้น้องแจนนั้นก่อนอ่าเดี๋ยวเราเดินดู ไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศฝน บรรยากาศรอบๆของโคกหนองนาผมก็จะทำเป็นบ้านนะครับ ตรงนี้ครับ ทำเป็นอาณาจักรของแจนสปอร์ตนะครับเดี๋ยวก็จะมีเถียงนาเสร็จนะครับบ้านถ้าเรียนไทยอาจจะเป็นช่วงนี้ครับ นะครับอนาคตผมรอไม้เติบโตก่อนนะครับไม้ทรงไม้สักไม้มะฮอกกานีนะครับไม้พยุงไม้แดงไม้อะไรสักอย่างครับผมก็จะทำเป็นวงจรเราปลูกต้น เหมือนที่ผมพูดนะครับเราต้องปลูกวัตถุดิบเราก่อนนะครับ นะครับเราเอาปลูกวัตถุดิบเราก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฮัลโหลมาใส่คอก่อนไปใส่ให้น้อง มาเร็วมาใส่ให้น้อง โอเคครับผม เรามาดูกัน วันนี้ช่างมาทำงาน มาเร็วมาเร็วทาโร่มาหาพ่อไงคุยไม่ฟังเอาใส่ของคอให้น้องเร็ว ใส่เท้าก่อนไม่ไหวครับรถเยอะด้วยเดี๋ยวจะเหยียบเอา บรรยากาศของเรา ข้างหน้าเรานะครับ อ่ะ มาตะกี้เนี่ย นี่ครับ รถก็มาจอดนะครับรถตรงนี้เขาก็มาจอดนะครับพร้อมที่จะขยายถนนนะครับนี่ครับ ขยายถนน อ่าเดี๋ยวผมจะน้องแจนไม่น้องมาฝั่งนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้นะครับไป นี่ครับแดนถนนนะครับเพราะว่า ฝั่งฝั่งทางโน้นมันจะพอดีนะครับเพราะว่าเราถมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับ นะครับมันจะลงพอดีเลยนะครับ มันจะพอดีเลยรถเขาเกตพอดีเลยแต่ฝั่งนี้นะครับ เขามาทำไม่เป็นไรครับต้นไม้ที่เสียหายไปเราก็ไม่เป็นไรเราก็ปล่อยปล่อยให้มันทิ้งไปนะครับปล่อยทิ้งไป นะครับ นี่คือฝั่งสวนไผ่นะครับ ฝั่งสวนไผ่มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ อนาคตตอนแรกมันก็ไม่แน่เรือนไทยมันอาจจะขึ้นอยู่ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ผมจะสร้างเรือนไทยตรงสวนไผ่นะครับ ผมต้องการจะทำเป็นร้านอาหารนะครับ ลงไป นะครับแนวแนวผมครั้งแรกตรงนี้แต่ว่ามันสูงครับมันทำไม่ได้ ยังว่าแหละเราก็ต้องยิงลงไปใหม่ มันสูงไปเขาต้องเอาดินมาถมนะครับ ว่าจังไหน ลงพุ่นบ่ สีแดงอ่าลักแดนอ่าเขายิงไปอะเนาะ น่าจะพอดีแล้วมั้ง โอเคโอเคครับ
อันนี้ก็ให้รื้อเด้อเศร้าเขาบอก
เลือ เลือถึงไหน
บ่รู้เขาบอกว่าฝั่งนี้ก็ต้องรื้อว่า
อ้าว
คุยคุยกับเจ้าของเขาเลยว่าว่าผมคุยแล้วผมบอกเขาแล้วว่า ผมทางว่าบอกผมเศร้านี่
อ๋อมันต้องเลือเหรออุ้ยอุ้ย อ๋อเลือออกมาถึงพี่ เลือก็เลื่อนตัวเองได้ได้โอเคครับผมยังไงผมฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะคุยรายละเอียดกับเขาอีกครับผมโอเคบ๊ายบาย